สวัสดีวันจันทร์ที่ 19 นะครับ นี่เป็นบิ๊กกัปมหานคร เสือดำสังเวียนแตกนะครับ ได้ลูก 4 ตัวนะครับ 4 ตัว บิ๊กกัปมหานครเสือดำสังเวียนแตก เบอร์แข้งหนักรุนแรงครับ ชุดนี้ หายห่วงครับ หายห่วงแน่นอนครับ เบอร์แข้งหวังผล มีหัก มีชัก มีน็อก มีนับนะครับ ชุดนี้ บิ๊กกัปมหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ สนใจสอบถามด้วยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ บิ๊กกัปมหานครสังเวียนแตก สนใจสอบถามได้ที่ 082 110 4371 ครับ ได้ลูก 4 ตัวครับ ครับ เป็นสายบิ๊กกัปมหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ เบอร์แข้งหวังผลนะครับ มีน็อกมีนับ หายห่วงแน่นอนครับ ชุดนี้ จิตใจเกินร้อยครับ กระดูกดี โครงสร้างดี รับรองเด็ดแน่นอน ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ